เชิญรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลดูแลด้านงานจราจรมานั่งคุยกันเพื่อยืนยันสถานการณ์ที่ต่อไปนี้ กรุงเทพมหานครจะต้องเป็นเหมือนลอนดอน แล้วก็ฮ่องกงสิงคโปร์
ฮ่องกง ค่ะ
ก็คือคนไม่กล้าทำผิดกฎจราจร ที่มาที่ไปก็คือปัญหาเรื่องการจอดรถในที่ห้ามจอดเนี่ยเป็นปัญหาหลักของเหตุที่ทำให้รถติด แล้วก็มีการร้องเรียนกันเข้ามามากที่สุดในถนน10 สายก็เลยเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์และ 1 พฤศจิกายนจะเริ่มต้นดำเนินการในอีก 56 สาย และเฟสต่อไปเนี่ยน้องไบร์ท รถตู้รถแท็กซี่ที่ไปจอดขวางทางจนกระทั่งเกิดภาพที่น่าเกลียดเนี่ยน้องไบร์ทคงเห็นนะฮะ
เห็นค่ะ
คือรถเมล์เข้ามาจอดป้ายไม่ได้เพราะรถตู้จอดขวางแล้วก็เบี่ยงจนกระทั่งขวางไปทั้งถนนเนี่ย
อืม
ที่เป็นภาพคลาสสิกของแบงคอก
ค่ะ
ก็จะดำเนินการเช่นเดียวกัน กรณีของการห้ามจอดแล้วถ้าถึงไปจอดไม่แค่เขียนใบสั่งไม่ยกไม่ล็อกล้อแต่ยกเลยเนี่ยไปฟังเสียงบางคนที่ประสบเหตุนะฮะ เชิญฮะ
ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ คิดว่ามันแค่แป๊บเดียว ไม่คิดว่ามันจะ นานจอดนานครับ
แล้วมีทางที่จะแก้ไขไงต่อไปไหมระยะยาว
ก็คงผมก็คงปรับเปลี่ยนนิสัยตัวผมเองอะครับก็คงครับคงจะ
ปรับเปลี่ยน
มักง่ายไม่ได้แล้วครับ ต่อไปก็คงต้อง ให้เรียบร้อย จอดรถให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ก็ ฝากเกี่ยวกับการจอดรถเนี่ยครับ ถ้ามีธุระมีอะไรจริง ๆ ต้องการจะทำธุระจริง ๆ แม้จะแค่แป๊บเดียวก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ครับ อย่ามักง่าย อย่าแบบผมไม่เอาครับลองฝาก พี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนครับ ครับผม
ดีมากนะ
ครับ
ช่วยกันช่วยกัน
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้รู้สึกจะ13 คันนะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้
แปลว่าคนเริ่มรู้มากขึ้น
22 ตุลาคมหลังจากวันแรกนี่ 30 คัน
แต่ยืนยันนะฮะไม่ใช่24 ชั่วโมง
ค่ะ
ยึดเอาป้ายที่ห้ามเนี่ยห้ามอย่างไรก็เวลาตามนั้นซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเวลาเร่งด่วน นะครับถ้าตี 2 ตี 3ถ้าถนนใหญ่ๆที่ไม่ได้ห้ามก็จอดได้นะฮะ แต่ถนนเล็กห้าม24 ชั่วโมงก็ต้อง24 ชั่วโมงเช่นเอกมัยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถนนเล็กนะฮะ